สวัสดีจ้านะคะ มื้อนี้มาพบกับซ้อเก๋แซ่บบักคักอีกแล้วนะคะ มื้อนี้นะคะ ซ้อเก๋ก็จะพาไปเฮ็ดหมูทอดกระเทียมพริกไทยดำนะคะ สูตรพี่ญานะคะ เนาะ เฮาก็อยากชิมนะคะ สูตรพี่ญาคนรุมเป็นจั่งใดนะคะ เฮาก็จะพาไปเฮ็ดนะคะ ไปเบิ่งวัตถุดิบและส่วนผสมหรือวิธีทำกันเลยจ้า ไป จ้า เฮาก็สิมีเนื้อติดมันนะคะ ถ้าผู้ใดมีเนื้อสะโพกนะคะ ก็คือจะดีเลยนะคะ เนาะ ซ้อเก๋ก็สิมีเนื้อติดมันนะคะ 1 กิโลนะคะ เฮาก็จะมาหั่นนะคะ ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้เด้อนะคะ ความหนา ความใหญ่ ความบางนะคะ ขึ้นอยู่กับเฮาเลยนะคะ เฮามักใหญ่ตอนเล็กตอนน้อย เฮาจัดได้เลยจ้า เฮาก็จะหั่นประมาณนี้นะคะ เฮาก็จะหั่นไปเรื่อยๆ เลยจ้า จ้า เฮาก็สิขอตัวไปหั่นให้เสร็จก่อนนะคะ แล้วก็สิมาเบิ่งวิธีต่อไปจ้า จ้า เฮาก็จะหั่นเสร็จแล้วนะคะ เฮาก็จะได้ประมาณนี้นะคะ จ้า ก็สิประมาณนี้นะคะ เฮาก็จะนำเนื้อของเฮาไปล้างนะคะ ไปล้างแล้วก็จะมาพักสะเด็ดน้ำนะคะ แล้วก็ค่อยจะไปเป็นขั้นตอนการปรุงรสชาติกันจ้า ก็ล้างทำความสะอาดหมูนะคะ สักหนึ่งรอบก็ยังดีนะคะ แล้วก็จะเอาไปผึ่งให้สะเด็ดน้ำจ้า จ้า ก็จะประมาณนี้นะคะ เฮาก็จะผึ่งให้สะเด็ดน้ำเลยจ้า พอสะเด็ดน้ำนะคะ เฮาก็จะเอาไปคลุกส่วนผสมกันเลยจ้า จะไปปรุงรสชาติกันเลยนะคะ ตอนแรกนะคะ กะพริกไทยดำนะคะ 1 ช้อนนะคะ จะประมาณนี้นะคะ ก็จะตามด้วยนะคะ หอมผักชีนะคะ แล้วก็เป็นต้นเลยนะคะ ทั้งต้นทั้งราก แล้วก็กระเทียมจ้า ประมาณ 1 ช้อนครึ่งนะคะ หรือว่าจะใส่มากใส่น้อยขึ้นอยู่กับเฮาได้เลยจ้า เกลือครึ่งช้อนนะคะ รสชาตินะคะ เฮาปรับเปลี่ยนกันได้นะคะ กะผงปรุงรสหมูจ้า 1 ช้อนจ้า แล้วก็จะตามด้วยผงนัวนะคะ ครึ่งช้อนหรือว่าจะ 1 ช้อนก็ได้จ้า สูตรพี่ญาอาจจะบ่ได้ใส่น้ำตาลนะคะ แต่ว่าซ้อเก๋ชอบน้ำตาลนะคะ ก็เลยเติมน้ำตาลไปนิดนึงนะคะ จะ 2 ช้อนชานะคะ ใส่ไปเลยนะคะ ส่วนผสมนะคะ เฮาปรับเปลี่ยนกันได้นะคะ ถ้าผู้ใดมักเค็มกว่านี้นะคะ ก็จัดผงนัวลงไปอีกได้เลยนะคะ ก็ใส่ส่วนผสมเสร็จนะคะ เฮาก็จะมาขยำนะคะ ขยำ ขยำให้เข้ากันนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันน่ะ ประมาณ 10 นาทีหรือ 15 นาทีเลยนะคะ คลุกไปเรื่อยๆ เลยจ้า จ้า เฮาก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วเฮาก็จะไปเอาถุงนะคะ เฮาก็จะมาประมาณนี้นะคะ แล้วเฮาก็จะเอาถุงมาใส่นะคะ ประมาณนี้นะคะ เฮาก็จะเอาใส่ถุงนะคะ เอาเข้าตู้เย็นไว้นะคะ มื้ออื่นเฮาจั่งค่อยสิมาทอดกันจ้า ก็คลุกไปเรื่อยๆ นะคะ ให้ถึง 10 นาทีหรือ 15 นาทีไปเลยจ้า เฮาก็จะเอา เฮาคลุกเสร็จนะคะ เฮาก็จะเอาใส่ถุงนะคะ เอาใส่ถุง หมักไว้ในถุงนะคะ แล้วก็จะเอาไปใส่ตู้เย็นไว้นะคะ มื้ออื่นเฮาจั่งค่อยจะมาทอดกันจ้า การมัดนะคะ เฮาก็จะมัดแบบเอาลมในถุงออกนะคะ เอาลมในถุงออกให้หมดเลยนะคะ ถุงก็ต้องเป็นถุงอย่างดีนะคะ ถุงแบบบ่ให้น้ำเข้าได้จ้า ก็ประมาณนี้นะคะ ก็จะผูกไว้เลยนะคะ ผูกแล้วเฮาก็จะเอาไปใส่ในตู้เย็นไว้นะคะ มื้ออื่นเฮาก็ค่อยมาทอดกันนะคะ เสร็จแล้วจ้า ก็จะประมาณนี้นะคะ เฮาจะไปใส่ตู้เย็นไว้นะคะ มื้ออื่นเฮาจั่งค่อยมาทอดกันจ้า จ้า ก็จะหลังจากที่เฮาหมักไว้ข้ามคืนแล้วนะคะ เฮาก็จะมาเปิดถุงจะเอาไปทอดกันจ้า ขั้นตอนนี้นะคะ ถ้าผู้ใดมักใส่แป้งนะคะ ก็ใส่แป้งได้นะคะ ก็คือสูตรพี่ญานะคะ จะใส่แป้งนิดนึงนะคะ หรือว่าจะใส่ก็ได้ บ่ใส่ก็ได้นะคะ แต่ว่าซ้อเก๋สิบ่ใส่เด้อจ้าเด้อ แป้งก็คือเป็นแป้งข้าวเจ้าผสมน้ำนิดนึงนะคะ ให้เป็นคือจั่งนมข้นนั่นล่ะจ้า แล้วก็เอามาคลุกอีกรอบนึงจ้า ถ้าบ่ใส่ก็คือทอดเลยจ้า ซ้อเก๋สิทอดเลยนะคะ ไป เฮาไปตั้งกระทะทอดกันจ้า เฮาก็จะตั้งกระทะทอดนะคะ น้ำมันเดือด เฮาก็จะเอาหมูลงจ้า จ้า กระทะเฮาก็เริ่มร้อนแล้วนะคะ เฮาก็จะเอาหมูลงไปทอดจ้า จ้า เอาลงไปทอดเลยนะคะ เพิ่มไฟแฮงเลยเด้อนะคะ ทอดใส่ไฟแฮงนะคะ อย่าใส่ไฟอ่อนเด้อ หรือทอดไฟกลางนะคะ ไฟกลางไปหาแฮงเลยนะคะ <laughs> นะ เกลี่ยๆ นะคะ ให้หมูโดนน้ำมันทุกชิ้นเด้อจ้า อ่ะ เอาลงไปทอดอีกนะคะ จะทอดสองชุดนะคะ หมู 1 โลนะคะ สูตรนี้คือหมู 1 โลเด้อ ให้ใช้ไฟแบบฮ้อนๆ เลยนะคะ เฮาก็จะเจียวทอดไปเรื่อยๆ เลยจ้า จนเหลือง สุกเหลืองได้ที่พู้นละนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็เปิดไฟแฮงไปเรื่อยๆ เลยนะคะ เจียวไปเรื่อยๆ นะคะ จ้า ก็ไปเบิ่งตอนที่เขากำลังเหลืองขึ้นนะคะ จ้า ตอนนี้ก็กำลังเหลืองแล้วนะคะ หมูเฮากำลังเหลืองน่ากินแล้วนะคะ ก็จะทอดไปอีกสักแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วค่อยจะตักขึ้นพักน้ำมันไว้จ้า กำลังจะเหลืองได้ที่แล้วนะคะ ถ้าเลือกเป็นหมูติดมันนะคะ ก็จะแซ่บหม่องนี้แหละนะคะ <laughs> หม่องหมูติดมันนี่แหละนะคะ แซ่บอีหลีนะคะ เนาะ นะคะ เฮาก็จะเจียวไปเรื่อยๆ นะคะ ก็เจียวไปอีกแป๊บนึงนะคะ หมูเฮาก็จะได้ที่นะคะ เฮาก็จะมาตักขึ้นไปพักสะเด็ดน้ำมันไว้จ้า ว้าว น่ากินบ่นะคะ เหลืองแต่แซ่บเลยนะคะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ นะคะ ข้าวสวยฮ้อนๆ นะคะ กินแบบฮ้อนๆ น่ะ จะแซ่บเลยนะคะ เอาข้าวมาเด้อ ผู้ใดมีข้าวนะคะ เอามา มากินนำกันเด้อ <laughs> นะคะ เฮาก็จะตักขึ้นพักไว้นะคะ ตักขึ้นพักสะเด็ดน้ำมันไว้นะคะ น่ากินบ่นะคะ เหลืองพอดีนะคะ หมูทอดกระเทียมของเฮานะคะ จ้า เฮาก็จะตักพักขึ้นไว้นะคะ แล้วก็จะทอดหมูที่เหลือให้เสร็จจ้า เฮาก็จะเอาหมูลงไปทอดให้เสร็จนะคะ ใน 1 โลนี้เฮาจะทอดหมดเลยนะคะ ทอดไปเลยนะคะ สูตรนี้นะคะ ผู้ใดอยากทำขายนะคะ คิดว่าน่าจะกำไรดีทีเดียวเลยนะคะ ลองเฮ็ดขายเบิ่งเด้อจ้าเด้อ ว้าว หมูเฮานะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เหลืองกรอบนะคะ กรอบนอกนุ่มในนะคะ เนาะ นะคะ เฮาก็จะไปทอดชุดที่สองให้แล้วนะคะ ชุดที่สองของเฮาก็กำลังเหลืองจะได้ที่แล้วนะคะ เจียวไปอีกแป๊บนึงนะคะ เฮาก็จะเอาขึ้นมาพักสะเด็ดน้ำมัน แล้วก็กินกับข้าวเลยจ้า ผู้ใดมีกล่องข้าวนะคะ พายมาเด้อ บ่พายมาบ่ให้กินนำเด้นะคะ <laughs> นะคะ มา มา มานะคะ อีกแป๊บนึงนะคะ ก็สิได้เอาขึ้นไว้นะคะ ผู้ใดอยากทำขายนะคะ ทำขายได้เลยนะคะ ซ้อเก๋ว่านะคะ เนาะ จ้า ก็จะประมาณนี้นะคะ เริ่มเหลืองขึ้นอีกแล้วนะคะ เฮาก็จะตักขึ้นพักสะเด็ดน้ำมันไว้นะคะ ก็พร้อมกินกับข้าวได้แล้วจ้า สูตรนี้นะคะ สูตรของพี่ญานะคะ ถ้าเฮาแบบไปทำขายนะคะ ซ้อเก๋ว่าอาจจะได้กำไรดีทีเดียวนะคะ เนาะ เฮาจะไปขายเป็นขีด ขีดละ 25 บาท 35 บาท แล้วแต่เฮาเลยนะคะ ค่ะ ถ้าเฮาได้ราคาหมูมาถูกนะคะ เฮาก็สามารถขายได้หลายเลยนะคะ หมูของเฮาก็จะประมาณนี้นะคะ โอ้ เหลืองน่ากินขนาดเลยนะคะ จ้า เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วเด้อ พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า ว้าว สังเกตเบิ่งหม่องเนื้อติดมันนะคะ <laughs> มันจะเป็นแบบจุดดึงดูดคนเลยนะคะ ก็คือเนื้อติดมันนี่แหละ คือแซ่บนะคะ กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ นะคะ นี่ แซ่บ แซ่บบ่บอกไผเลยนะ เนาะ นะคะ ลองเฮ็ดเบิ่งนะคะ สูตรนี้คือแบบง่ายมากนะคะ เสร็จแล้วจ้า หมูของเฮานะคะ มากินกับข้าวเบิ่งนะคะ สูตรนี้คือเฮ็ดง่ายนะคะ พี่ๆ เด้อ ผู้ใดอยากทำขายนะ ก็ลองไปทำขายทอดฮ้อนๆ ขายหน้าบ้าน หรือว่าจะขายที่ตลาดนะคะ ขายดีแน่นอน เหมือนพี่ญาคนรุมแน่นอนนะคะ ก็ว่าสิใส่ช้อนนะคะ เอาใส่มือนี่ล่ะ เพราะว่าซ้อเก๋กินกับข้าวสวยนะคะ ฮ้อนๆ นะคะ มานะคะ ใส่ปากไปจ้า ก็อยากสิบอกว่าแซ่บบักคักนะคะ สมชื่อช่องเฮาเลยนะคะ ซ้อเก๋แซ่บบักคักจ้า สุดยอดเลยนะคะ ไผเบิ่งมาฮอดตอนนี้แล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ซ้อเก๋นำเด้อจ้า บ๊ายบาย